สวัสดีค่ะ Your Car Channel by ปุ้มปุ้ย NISSAN Talk คุยสบายๆ by ปุ้มปุ้ยวันนี้นะคะ จะพบกับท่านเจ้าของรถ Nissan Kicks e-Power หนึ่งท่านค่ะ เดี๋ยวมาพบกันเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ก็ มันเลย
ค่ะ
ชื่อศักดาด้วงแพงครับชื่อเล่นชื่อเดียวครับ
ค่ะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ก็ อาชีพตอนนี้เป็นพนักงานราชการครับนิติกรกรมประมงครับแล้วก็งานอื่นๆก็จะมีเป็นทนายความครับแล้วก็งานช่างภาพครับ ครับ
ฝากช่องทางการติดต่อได้เลยนะคะ เผื่อมีแฟนเพจของปุ้มปุ้ยแล้วก็ช่อง
อ่า
FC Your Car
ก็จะมี Facebook ครับชื่อเป็นชื่อจริงเลยว่าศักดาด้วงแพง
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นภาษาไทย
ค่ะ
ครับก็สามารถติดต่อทางนั้นได้เลยไม่ว่าจะงานถ่ายภาพหรืองานคดีความว่าความอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ได้ค่ะโหปุ้มปุ้ยรับประกันค่ะว่าคุณศักดาจะดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะแบบปุ้มปุ้ยก็เห็นผลงานแล้วนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ <laughs> แล้วก็เป็นยังไงบ้างคะรถ Nissan Kicks เนี่ยเห็นรถ แล้วถูกใจชอบเลยไหมคะ
มากครับ
<laughs>
ก็
ค่ะ
สมกับที่รอคอยเร็วเร็วเกินไปด้วยซ้ำ
ค่ะ
<laughs> ประมาณเนี้ยฮะก็คือถ้าจำไม่ผิดก็จองพฤศจิกาประมาณวันที่5มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ค่ะ ค่ะ
คือหวังว่าจะน่าจะได้รับประมาณแบบกุมภาหรือมีนาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอโอเคครับได้เร็วก็ไม่เป็นไรก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยจะได้เอาไปลองขับให้มันคุ้นชินครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ได้เร็วเกินคาดนะคะ เพราะว่า
ใช่ครับ
หลาย ๆ ท่านที่รอรถกันก็ของปุ้มปุ้ยเนี่ยส่วนใหญ่ปุ้มปุ้ยก็จะคอยเช็ครถคอยดูรถให้ตลอดนะคะ ก็จะไม่นานนะคะค่ะ
ครับ
ก่อนที่จะตัดสินใจเป็น Nissan Kicks คันนี้อะค่ะ ดูมานานไหมคะ แล้วก็ดูหลาย ๆ ที่ไหมคะ
ก็ค่อนข้างนานพอสมควรครับแล้วก็หาข้อมูล
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอัตราการประหยัดน้ำมันหลักๆคือจะให้ความสำคัญกับตรงนี้เพราะว่าทั้งขับในเมืองมันไม่ได้ขับเร็วอยู่แล้วมันขับรถติดในรูปแบบที่เผาผลาญพลังงานไปเรื่อยๆก็พยายามที่จะเลือก
ค่ะ ค่ะ
ที่มันตอบโจทย์ว่า รถติดยังไงแล้วมันจะประหยัดพลังงานที่สุดเลยอย่างเงี้ยครับก็โอเคก็สุดท้ายก็มาลงเอยที่ไอ้เจ้าตัวนี้ก็เลย
ค่ะ <laughs> ค่ะ อืม
อ่ะงั้นตัวนี้เลยละกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ศึกษาข้อมูลมาอย่างละเอียดเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ทำไมตัดสินใจมาให้ปุ้มปุ้ยช่วยดูแลคะ เจอปุ้มปุ้ยจากช่องทางไหนคะ
โดยหลักก็เป็น YouTube ครับ
ค่ะ
เป็น YouTube ด้วยแล้วก็เข้าไปที่
ค่ะ
Facebook ด้วยแล้วพอเจอก็ลองติดต่อทาง
อ๋อค่ะ ค่ะ
โซเชียลทางถ้าจำไม่ผิดวันนั้นก็เป็น ทางกล่องข้อความของ Facebook ใช่ครับหลังจากนั้นพอได้คุยได้อะไรแล้วก็
Facebook ค่ะ
คิดว่าน่าจะเชื่อใจเซลล์คนนี้ได้ระดับหนึ่งแหละที่เขาจะดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
<laughs> ค่ะ
โอเคเข้ามาทำสัญญาในการจองในอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอาจองเร็วได้เร็วครับอย่างที่ว่าใช่ครับ
ค่ะ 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 ก็ดูมาหลายๆที่เหมือนกันที่เป็นของโชว์รูมนิสสันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มาตัดสินใจให้ปุ้ยได้ดูแลนะคะ
ครับจากค่าสถิติที่ลงรถเยอะที่สุดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับยอดจองเอยอะไรอย่างงี้ก็หวังว่าที่มันใหญ่มันน่าจะมีคนจองแล้วมันจะคนจองเยอะแล้วก็น่าจะได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะ ค่ะ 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 แล้วก็ปุ้ยก็อย่างที่บอกค่ะก็จะดูแล รถคันนี้ของคุณศักดาเป็นอย่างดีเลยเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากออกรถไปอะค่ะก็การบริการหลังการขายก็สามารถติดต่อปุ้มปุ้ยได้ทุกช่องทางเหมือนเดิมเลยทั้งช่อง
ครับ
YouTube ที่ติดต่อทักเข้ามานะคะแล้วก็ทางช่อง
ครับ
FC Fanpage Facebook ปุ้มปุ้ยด้วยนิสสันโปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ยนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แบบเป็น
ครับ
FC ปุ้มปุ้ยติดต่อติดตามทุกช่องทางกันเลยค่ะ
ครับ
แล้วค่ะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะนิสสันคิกคันนี้ลงมาที่โชว์รูมเนี่ยการตรวจเช็คทุกอย่างก่อนส่งมอบรถการติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็ดูแลกันอย่างดีที่โชว์รูมของนิสสันเอลิเจงวัฒนะนี้เลยนะคะก็สบายใจมั่นใจได้ว่ารถออกไปใช้งานแล้วเนี่ยรับรองว่าใช้อย่างสบายใจแน่นอนนะคะเพราะเราตรวจเช็ค
ครับ
ทั้งตอนรถลงแล้วก็ก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะก็คุณปุ้ยก็จะดูแลกันให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้ายังไงค่ะคุณศักดาก็ อยากให้แนะนำท่านที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนิดนึงค่ะ
ก็ สำหรับคนที่กำลังคิดจะหารถสักคันก็ ถ้าในยุคนี้ก็ รถ EV รถไฟฟ้าหรือไฮบริดกำลังมาเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ลองเจ้านี่ครับไว้เป็นทางเลือกหนึ่ง ก็แนะนำเลยครับ ครับประมาณนี้ครับ
ค่ะก็คุณศักดาก็ ดูรายละเอียดดูข้อมูลของ Nissan Kicks e-Power มาเป็นอย่างดีด้วยนะคะแล้วก็ดูจากศูนย์ของโชว์รูมนิสสันก็หลายๆที่แล้วก็มาตัดสินใจให้ปุ้มปุ้ยได้ดูแลนะคะรถคันนี้ทั้งก่อนออกรถแล้วก็หลังรับรถไปก็จะดูแลกันตลอดไปจนแบบเดี๋ยวมี Gen 3 Gen 4 คันต่อๆไปก็จะดูแลให้ตลอดเลยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะก็ยังไงขอบพระคุณคุณศักดามากๆเลยนะคะที่ให้ปุ้มปุ้ยได้ดูแลในการออกรถคันนี้ค่ะก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ
ครับ ครับ <chuckles> ครับผม
เดินทางปลอดภัยขับรถปลอดภัยทุกเส้นทางเลยนะคะคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ขอบพระคุณนะคะช่อง Your Car Channel ของปุ้มปุ้ยช่อง YouTube นะคะก็สามารถที่จะทักทายสอบถามมาได้ใน inbox ในข้อความเหมือนคุณศักดาได้ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะแฟนเพจ Facebook นิสสันโปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ยค่ะก็ทักทายมาได้ทุกช่องทางเลยนะคะตอนนี้ก็จะมีทั้ง TikTok นะคะเบอร์ตรงปุ้มปุ้ยก็ 089-494-5234 ค่ะทักทายแล้วก็ให้กำลังใจปุ้มปุ้ยฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะให้กำลังใจคุณศักดาแล้วก็ปุ้มปุ้ยด้วยนะคะถ้าสนใจงานของคุณศักดานะคะก็ทักสอบถามปุ้มปุ้ยได้เลยค่ะเดี๋ยวปุ้มปุ้ยก็จะช่วยประสานงานให้นะคะดูแลกันเป็นอย่างดีเลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ